ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2567 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 เป็นวันพระ วันธรรมัสสวนะ และเป็นวันสำคัญคือวันแม่แห่งชาติ เบื้องต้นเสนอ พุทธภาษิต บทว่า ปุตตาวัตถุ มนุสสานัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า บุตรเป็นที่ตั้งของมนุษย์ทั้งหลาย บุตรในโลกนี้ มีสามจำพวก คือบุตรที่เลิศกว่ามารดาบิดา ชื่อว่าอภิชาตบุตร บุตรผู้เท่าเทียมกับมารดาบิดา ชื่อว่าอนุชาตบุตร บุตรผู้เลวต่ำ กว่ามารดาบิดา ชื่อว่าอวชาตบุตร แต่ในที่นี้ประสงค์เอาอภิชาตบุตรและอนุชาตบุตรเท่านั้นว่าเป็นบุตรที่ดี มนุษย์ทั้งหลายต่างก็มีความปรารถนา ที่จะได้บุตรที่ดีด้วยกันทั้งนั้น เพราะจะนำวงตระกูลให้เจริญรุ่งเรือง และเป็นที่เชิดหน้าชูตาของมารดาบิดา และเหล่าญาติมิตร เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ ครบรอบปี เวียนมาบรรจบ ก็คือ มาถึงวันแม่แห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง นะ ทุกๆปี 12 สิงหานี้ ชาวไทยทั้งหลายก็ให้ความสำคัญ ระลึกถึงบุญคุณของแม่ แต่มีหลายคนกล่าวว่า วันแม่นี่ควรจะมีทุกวัน <laughs> ไม่จำเพาะว่าวันที่ 12 สิงหา วันแม่ เช้าวันนี้อาตมามีกิจนิมนต์ไป ที่เทศบาลตำบลควนขนุน เพราะว่าทางเทศบาล ตำบลควนขนุนนี้จัดกิจกรรมวันแม่ เฉลิมพระเกียรติ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมราชินีนาถ ราชชนนีพันปีหลวง สวดมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็มีการตักบาตรด้วย ญาติโยมท่านผู้ฟังท่านไหน อยู่ไกลๆ อยู่แก่ๆ จะไปทำบุญตักบาตรก็ ขอเชิญนะ ประมาณ 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงตรงช่วงนั้น วันแม่แห่งชาติ แล้วก็หลังตอนสายๆ นี่ ไปทำบุญบ้านโยมดา สุขแก้ว แถวบ้านหนองฟ้าผ่า รวมญาติวันแม่ นะ ที่วัดบ้านสวนนี่ ยุคสมัยที่คุณครูประทินอยู่นี่ ท่านจะเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมวันแม่ เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายมาแสดงความจงรักภักดี ทำบุญ ร้องเพลงสรรเสริญบารมีกัน แต่พอหลังจากคุณครูประทินไม่อยู่แล้ว หายาก <laughs> คนที่ไปมาเป็นผู้นำในการแสดงความจงรักภักดี จริงๆ ทุกคนนะจงรักภักดี แต่ว่าอาจจะไม่มีพื้นที่หรือว่าความกล้าแสดงออกนะ แต่คิดว่าต่อไปคงจะมีนะ เพียงแต่ว่ารอจังหวะเวลา แต่ละช่วงแต่ละยุคสมัยก็เหตุการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปนะ อ้าว ทีนี้วันแม่ <coughs> ทุกๆ ปีนี่ ลูกๆ ควรจะทำอะไร วันแม่ก็นอกจากนึกถึงแม่ก็ต้องทำหน้าที่ของความเป็นลูกด้วยนะ นึกถึงอย่างเดียวไม่พอ ภาษาบาลีว่ากตัญญูอย่างเดียวไม่พอ ต้องกตเวทีด้วย และเหตุที่ประเทศไทยจัดให้มีวันแม่แห่งชาติคราวเนี้ย ให้คนไทยได้รักเคารพเทิดทูนสถาบันด้วย เพราะว่าถือเป็นแม่ของทุกคน เป็นแม่ของคนไทยทุกคน คุณธรรมของแม่นั้นสูงส่งมาก จึงสามารถเป็นแม่ของทุกคนได้ เราท่านทั้งหลายนี่จะนึกถึงแม่โดยการแสดงออกโดยดอกไม้มั่ง ดอกมะลิมั่ง หรือว่าการให้ของขวัญกับแม่ การทำดีกับแม่ หลายๆ ประการ เนี่ย เราก็เลยจัดให้เป็นประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทย หลายๆ บ้านก็ประดับบ้านเรือนด้วยธงชาติอย่างสวยงาม จัดหน้าบ้านให้น่ามอง ใครที่มีแม่ก็วันนี้ไปกอดแม่นะ <laughs> ขอเบี้ยแม่กัน ถ้าแม่ยังเบี้ย <laughs> หรือว่าทำอะไรก็ได้ให้แม่บายใจวันนี้นะ มะลินั้นหอม แต่ความรักของแม่หอมหวานะ ความรักของแม่เป็นรักที่บริสุทธิ์ ยิ่งว่าน้ำหอมหรือว่าความดีของแม่นั้น ประทับตาตรึงใจลูกไปตั้งแต่เกิด จนว่าลูกเติบใหญ่กันในสายตาของแม่ ลูกก็ยังเป็นเด็กอยู่ เสียงที่ไพเราะที่สุดคือเสียงของแม่ สมัยก่อนแม่กล่อมลูกโอละโอโอละเอ ภาษาภาคใต้เราก็มีบทกล่อมลูกอย่างเป็นธรรมชาติที่น่าฟัง ไก่เถื่อนเอ๋ย ขันเถื่อนทางบ้าน ลูกสาวขี้คลาน แม่ปลุกใช่ไหม <laughs> เพลงกล่อมมีหลายเพลงนะ อันก็คือความรักของแม่ ทีนี้ <coughs> แม่นี่ก็มีหลายประเภทเหมือนกัน แต่ก่อนนี่ก็จะมีการให้ความสำคัญกับคนที่เป็นแม่ดีเด่นใช่ไหม เนี่ยและทุกปีก็มีการ จัดกิจกรรม ว่าใครจะเป็นแม่ดีเด่น เนี่ย ทีนี้ที่บอกว่าแม่มีหลายประเภทนี่ บางครั้ง แม่ที่ว่า ไม่ได้ดีเหมือนคนอื่นแต่ยังมีคุณธรรมของความเป็นแม่ นะก็มีอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นแม้กระทั่งว่าคนที่ ไม่ปกติ นะคนที่ไม่ปกติจะยกตัวอย่างครั้งพุทธกาลสักคนหนึ่ง ชื่อว่านางปตาจารานี่ นางปตาจารานี่เป็นลูกสาวของเศรษฐีเมืองสาวัตถี นะพ่อแม่นี่รักมาก เพราะรูปสวยแล้วก็นิสัยดี แต่ต่อมาพอนางโตเป็นสาว ก็เลย ก็ได้ <coughs> พบรัก กับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ว่าพ่อแม่นั้น ยังไม่ยินดีจะให้ อยู่ด้วยกันเนื่องจากว่าผู้ชายคนนั้นนั้น ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ เรียกว่าไม่มีสกุลรุนช่อง <laughs> ไม่มีหัวนอนปลายเท้า นะแต่ความรักของหนุ่มสาวเมื่อรักกันแล้วก็อยากที่ใครจะหักห้ามได้ ก็เลยพากันหนีตามกันไปอยู่ด้วยกัน ในที่สุดก็ นางปตาจารานี่ ท้อง แล้วไม่นานก็ มีลูกมีบุตร นะ ทีนี้ <coughs> พอมีลูกมีบุตรนี่ ด้วยความที่กลัวพ่อจะทำโทษ ฝ่ายผู้ชาย ที่ได้นางปตาจาราก็ไม่กล้าพานางมาพ่อแม่ กลัวจะถูกเอาผิด กลัวเดือดร้อน ก็เลยอยู่กินกันตามประสาจนๆปัจจุบันเปรียบเสมือนว่าหาเช้ากินค่ำพอประทังชีวิตไปได้ ก็อยู่ไปอยู่ไป ลูกก็โตขึ้น แต่อยู่ต่อมาไม่นาน นางก็ ตั้งท้องลูกขึ้นแล้ว คนที่สองแล้ว ก็ทีนี้คิดถึง ตากับยายเลย คิดถึงพ่อกับแม่ของตนเองนะ อยากจะกลับบ้านไปเยี่ยม แต่สามีก็ยังกลัว ว่าถ้าไปเดี๋ยวพ่อตาลงโทษเรา นางปตาจาราก็พยายาม เกลี้ยกล่อมสามี ว่านานมาแล้วเรื่องมันนานมาแล้วน่าจะลืมแล้วแหละอย่างน้อยพาลูกไปให้ พ่อกับแม่ได้หน้าล้านมั้ง นะ ก็ ยังไม่กล้าไปเลย แต่ที่สุดนี่ ทนความรบเร้าวิงวอนของ เรียกว่าของภรรยาไม่ได้ สามีก็เลยยอม ก็เลยตัดสินใจว่าเดินทาง ไปเยี่ยม พ่อกับแม่ที่บ้าน ทีนี้ระหว่างเดินทางนี่เหมือนดูเนี่ยท่านผู้ฟัง มีฝนตกพายุพัดลมแรง ระหว่างเดินทางก็ ลำบากสักนิดแหละ ก็เลยไปพักอยู่ในแถบชายป่า พอไปพักแถบชายป่านี่ฝ่ายสามีก็บอกว่าเดี๋ยวไปหา ไม้ฟืนมาก่อไฟ เพื่อได้หุงหาอาหารทำกินกันระหว่างทาง ก็เดินไปหาไม้ฟืนไปหากิ่งไม้ตาม ที่ต่างๆ แล้วก็เข้าไปที่ จอมปลวก ไม่ทันระแวดระวัง ข้างจอมปลวกนั้นก็ มี งูพิษอยู่ตัว นะ ก็เลยถูกงูขบ นะ แล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น นี่สามีเสียชีวิต นางปฏาจาราเห็นสามีหายไปนานก็ออกตามหา เดินไปเดินมาก็ไปพบ ว่าสามีเสียชีวิตนอนตายอยู่แล้ว ก็เลยเสียใจมากร้องไห้ ไม่รู้จะทำพรือดี ก็เลย กอดลูก แล้วก็เรียกหาสามี ที่สุดทำไม่ได้ก็ยอม ทำอะไรไม่ถูกนะท่านผู้ฟัง ก็ทิ้งศพสามีไว้ที่ข้างจอมปลวกนั่นแหละ แล้วก็พา จูงลูกน้อยไปนะ ลูกคนหนึ่งอุ้ม คนหนึ่งจูง พาเดิน นะ เดินไปเดินไปก็ไปถึง แม่น้ำชื่อว่าอจิรวดี นะ ที่ว่า บ้านเดิมนี่ยังอยู่ไกลอยู่เลย ก็คิดหนักเหมือนกันว่าจะข้ามแม่น้ำที่ กว้างๆ แล้วก็ไหลเชี่ยวนี่พันพรือที นะ คิดหนักเลย ก็เลยตัดสินใจว่า ต้องไปแล้ว เพราะไม่มีทางเลือกแล้ว จึงให้ลูก ขี่คอ นะ แล้วก็เดินไป เดิน เดิน เดินข้ามแม่น้ำไปท่านผู้ฟัง ผ่านน้ำไป แล้วก็สั่งลูกคนโตว่าให้รออยู่นี่ก่อนนะ จะพาลูก พาน้องข้ามไปก่อน นะ นางก็พา ลูกคนเล็กกัน ข้ามไปถึงฝั่งนู้นโดยปลอดภัย แล้วปูผ้าให้ลูกนอนกับพื้น ตั้งใจว่าหลบมารับลูกคนโต ระหว่างนางที่เดินกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ ก็พอดีว่ามีเหยี่ยว มีเหยี่ยวนะ เหยี่ยวหรือเหยี่ยวภาษาใต้เรา นกเหยี่ยวอะ เหยี่ยว <laughs> เหยี่ยวนะ เหยี่ยวตัวใหญ่เลยบินมา พอเห็นเด็กนอนแดงๆ อยู่ เหยี่ยวนั้นมันคิดว่าเป็นสัตว์เนื้ออะไรเล็กๆ ก็โฉบมา ใช้กรงเล็บนี่หยุมเด็กเล็ก โดยเล็บแหลมคม พาบินไปเลย นางปฏาจาราตกใจ ร้องตะโกนเต็มเสียง โก้ไล่นก ไล่เหยี่ยวให้ปล่อยลูก แต่มันก็ไม่ปล่อย บินไปเบอร์หายไปเลยทีนี้ โอ้ นางหัวใจเหมือนจะขาดเลย นะ เด็กเดียวมันสามีตาย นี่ลูกคนเล็กนกเอาไปแล้ว โอ้ ทีนี้ ก็เป็นห่วงลูกคนโตที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็เลย เดินไป <coughs> หาลูกคนโต ระหว่างที่เดินอยู่นั้นนางก็พยายามโบกมือ โบกมือ ให้ลูกคนโตไว้รอก่อนอย่าเพิ่งลงน้ำมา แต่ลูกนี่ เข้าใจผิด คิดว่าแม่กวักมือเรียก นะ คิดว่าแม่กวักมือเรียก ตกลง ลูกนี่ลงมาในน้ำ แล้วก็น้ำพัดลูกจมหายไปแล้ว ไม่พบตัวเลยจมหายไปเลย นะ โอ้นางปฏาจารานี่กลายเป็นคลั่งเลย ท่านผู้ฟังคิดเลยนะ แต่ว่าในเวลาต่อเนื่องกันนี่ คนรักตาย ลูกคนเล็กตาย ลูกคนพี่ตาย เดี๋ยวใจไม่สลายหรือ นะ นางก็เลย เรียกว่าหมดความหวังเลย เดินสุดสัดสุดเรก็อ่อนหมดแรงเสียใจอย่างหนัก ก็ ทำให้ สิ้นสติ นะสิ้นสติ นะคือเสียสตินะ เปลี่ยนไปเลย แล้วก็เสื้อผ้าขาดขาดวินวินไม่นุ่งผ้าแล้วเดินแก่ปลักแก่เปลือยแล้ว ไม่มีสติแล้ว สูญเสียสติแล้ว เด็กที่มาเห็นนางเดินกันนึกว่า คนบ้าก็เลยเดี๋ยวเอาดินรัดมั้งเอาไม้ ไปจี้มั้ง เนี่ย ก็เลย <coughs> อย่าน่าเห็นใจ เดินไปเดินไป จนว่า ไปแก่กับพระพุทธเจ้า นะ ไปแก่กับพระพุทธเจ้า คนที่นั่งฟังธรรมอยู่ กับพระพุทธเจ้านี่ ก็เลยหยิกไปว่าคนบ้าอย่ามาทางนี้พระกำลังเทศน์อยู่ แต่ว่าพระพุทธเจ้ารู้ว่า นางคนนี้นี่มีบุญ ถ้าได้ฟังธรรมแล้วจะบรรลุธรรม แล้วก็ได้ ควรจะให้โอกาสได้บวช พระพุทธองค์เลยบอกให้คนไปหาเสื้อผ้ามาให้นาง แล้วให้นางใส่ แล้ว พระดำรัสหรือคำตรัสของพระพุทธเจ้านี่ศักดิ์สิทธิ์มีบารมีโดยเมตตาที่เปี่ยม มากมายมหาศาล ตรัสว่าน้องหญิง เธอจงได้สติเถิด นะ นางปฏาจาราได้ยินพระดำรัสหรือพระสุรเสียงของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ก็มีสติกลับคืนมานะ พอกลับคืนมาฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน ก็เลยเกิดความศรัทธา นะ แล้วพระเจ้ายังสอนต่อไปว่าน้ำตาของเธอนี่ ที่หลั่งไหลเสียใจเพราะความพลัดพราก สิ่งที่รักในปัจจุบัน รวมถึงอดีตนั้นนับไม่ถ้วน คำว่าอดีตนั้นหลายภพหลายชาติท่านฟัง ท่านทั้งฟังทั้งหลายก็เช่นกัน หลายภพหลายชาติที่ผ่านมาในอดีตนี้ เราเวียนเกิดเวียนตายมีความเศร้าโศกเสียใจมามากมาย พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่ายิ่งหรือมากกว่าน้ำในมหาสมุทรแล้ว การที่เราร้องไห้เสียใจจากอดีตชาติที่ผ่านมา นี่แหละ ทีนี้นางปฏาจาราก็บอกว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของโลก ขอทรงช่วยหม่อมฉันด้วย หม่อมฉันทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ยากที่ใครจะเคยประสบ สามีของหม่อมฉันถูกงูกัด ลูกชายคนโตตกน้ำตาย ลูกชายคนเล็กเหยี่ยวโฉบเอาไป แต่มารดาบิดาพี่ชายก็ เสียชีวิตด้วย วาตภัย อุทกภัย พายุน้ำท่วม เสียชีวิตหมด แล้วใครจะเป็นที่พึ่งของหม่อมฉันได้ พระพุทธเจ้าตรัสปลอบโดย พระวาจาหรือพระ ดำรัสตรัสเป็นมาตุรกาถา ว่าดูก่อนปฏาจารา เธออย่าพึงวิตกว่าการมาหาตถาคตจะเปล่าประโยชน์ เธอคิดถูกแล้วในการที่มาหาตถาคต เพราะนอกจากตถาคตแล้ว ก็ไม่มีผู้ใดที่จะเป็นที่พึ่งแก่เธอได้ ปฏาจารา เธอจงสงบใจฟังให้ดี เธอจงรู้ว่าชีวิตเป็นของน้อย มีเวลาสั้นนัก ผู้รู้แจ้งเห็นจริงย่อมไม่ประมาทเลย บุตรก็ดี สามีก็ดี บิดามารดาหรือสิ่งอันเป็นที่รักใคร่ใดๆก็ดี ย่อมอยู่ไม่นาน ย่อมจากเราไปเป็นแน่แท้ เธอจะทุกข์ถึงเขาทำไม ถึงมีก็เหมือนไม่มี เพราะไม่มีใครอาจต้านทานความตายได้ ปฏาจารา เธอจึงรู้ความจริงข้อนี้ และถอนตนจากความมัวเมาชีวิตนี้เสียเถิด นี่ท่านผู้ฟัง พระพุทธเจ้าตรัสสอนหรือว่าเตือน โดยสัจธรรมความจริงนี้ นะ ทำให้นาง ปฏาจารานี่ เข้าใจ นะว่า บุคคลนี้ถูกพญามัจจุราชครอบงำ ไม่มีใครต้านทาน พญามัจจุราชหรือความตายได้ ไม่มีญาติคนไหนต้านทานได้ ทุกคนจะต้องตาย นางส่งจิต กระแสจิตไปตามเสียงที่พระพุทธเจ้าเทศน์ เรียกว่า บรรลุธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรมเกิดแสงสว่างขึ้นมา เหมือน กับว่า คืนเดือนมืดที่ได้รับแสงสว่าง นะ เนี่ยทุกคน เนี่ยความเป็นแม่เห็นไหม เมื่อลูกจากไปเสียใจมาก จนถึงขั้นวิกลจริต หรือว่าผิดเพี้ยน ทีนี้พูดถึงคนวิกลจริตท่านผู้ฟัง เดี๋ยวนี้คนไทยเป็นกันมากนะ บางคนรู้ตัว บางคนไม่รู้ตัว ไอ้ป่วยกายนี่เราพอสังเกตเห็น หรือว่าหมอเขาวินิจฉัยโรคทางกายนี่ไง แต่โรคทางจิต หรือจิตเวชนี่ บางทีมันเป็นไปได้ง่าย ปลิวๆ ง่ายๆ นี่ที่แก่ตัวอาตมานี่มีอยู่คนหนึ่ง มีอยู่รูปหนึ่ง วิกลจริตเหมือนกัน วันก่อนมาโวยวายใส่อาตมาว่าไปวุ่นวายกับชีวิต อาตมาว่าในคุณฟังก่อนที่ ตั้งสติให้ดีใจเย็นๆ ผมไม่ได้ไปวุ่นวายให้คนที่นี้ แกก็โวยวายให้ท่านผู้ฟัง คือ คนวิกลจริตนี่ก็จะแยกไม่ได้ ระหว่างความเป็นจริง กับโลกที่เขาคิด มันก็จะมีโลกความคิดชุดความคิดของตนเอง นะแล้วมีหลายประเภทนะ โรคทางจิตเวชนี่ อาตมาฟังหรือศึกษาในทาง YouTube และคุณหมอ ที่อธิบายเรื่องนี้นะ ว่าลักษณะพฤติกรรมแปลกๆของคน วิกลจริตหรือโรคจิตโรคประสาทนี่ บางทีก็อู้แวว ร้อน ยิ้มง่ายแต่ว่า บางทีนั่งเฉยๆ ก็ยิ้มโดยไม่มีสาเหตุ คนปากใต้บ้านเรานี่จะพบว่ามีคำพูดหนึ่งที่เราแลกมานานแล้วอะเวลาเรายกกัน ไอ้ไรดีใจยิ้มมันคนบ้าปอบเบี้ยเดี๋ยว <laughs> ไอ้ไรคนนี่ใบไม้ร่นก็ยิ้มแล้ว แต่ว่าเราไม่ควรไปรอกันนะเพราะว่าเขาไม่รู้ตัวนั่นก่อน แล้วคนที่จะช่วยได้ก็คือญาติหรือคนสนิทเท่านั้นแหละคนนอกไม่สามารถช่วยได้ กรณีที่เกิดขึ้นกับอาตมาเหมือนกันอาตมาก็พยายาม อธิบายความจริงให้เขาเข้าใจนะยกมือแล้วว่าคุณฟังก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเขาจะไม่ฟัง ก็จะไปตามความคิดของเขา เนี่ย ถึงที่นี่หมอก็บอกว่า รักษาโรคนี้ได้นี่ต้องปล่อยไปก่อน นะแต่การปล่อยนี่อย่าไปตามน้ำก็นะ แต่การอธิบายความจริงนี่ไม่ต้องอธิบายเสียเวลาเปล่า เพราะเขาไม่สามารถรับรู้ได้ เนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้สาเหตุมันเกิดจากอะไร ประการแรกพันธุกรรมนั่นว่า พันธุกรรมอาจจะมีพ่อแม่หรือคนในครอบครัว มีอาการป่วยทางจิตเป็นโรคนี้มา หรือความเครียดสะสม เนี่ยแต่ทุกฟัง ใกล้เครียดมั้งช่วงนี้เงินดิจิทัลได้กันแล้วไหม เป็นหนี้กันมากไหม เงินพอใช้ไหม หมุนทันไหมแต่ละเดือน <laughs> โดยมาเครียดถึงเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพในคนเราที่เครียดโดยมากนะ ให้ปัญหาการเมืองยุคนี้ไม่แต่ไรหรอก แต่เครียดเรื่องของ เศรษฐกิจเรื่องของ การใช้ชีวิตมากกว่า ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้หรือวางไม่ลงปลงไม่ตกกะเนี่ยอาจจะถึงกัน ป่วยทางจิตได้ นี่เรื่องของความเครียดแล้วก็ โรคทางสมองได้เหมือนกัน อย่างเช่นว่าเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียบางชนิดนี่ ทำให้เกิดสมองมีความเสียหาย แล้ว การสั่งการ ของร่างกายหรือเซลล์ มันมีความผิดปกติขึ้นมา หรือบางคน ก็ ติดยาเสพติดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นยาบ้าหรือว่า ยาที่ทำลายระบบประสาท นะ สมัยก่อนนี่เด็กดมกาวนี่อันตรายเหมือนกัน ดมกาว เสพยาบ้า สารพิษที่มันอยู่ในเส้นเลือดหรือว่า ในร่างกายนี่มันก็ ทำให้ความคิดไม่สามารถเป็นของตัวเองได้ คือเสียสติ นะ หรือบางคนก็ มีความเก็บกดในสมัยวัยเด็ก อย่างเช่นว่าอาจเคยถูกล่วงละเมิด ทางเพศ ทำร้ายร่างกาย อะไรแบบเนี้ย แล้วก็จดจำฝังใจไว้ เป็นภาพ ที่ว่า คิดคราวใดก็มัน เกิดความวิตกกังวล กลายเป็นคนย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็หลีกปลีกหนีจากสังคมชอบเก็บตัว อยู่คนเดียว พอเกิดปัญหาก็ ไม่มีเพื่อนไม่มีที่ระบาย ไม่มีใครให้คำปรึกษา ก็เลยสะสมความเครียดเนี่ย ทำให้ เกิดอารมณ์แปรปรวนซึมเศร้า เนี่ยมันมีมากขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้น ก็แต่ทุกวันนี้พยายามเจริญสติให้มาก รักษาตัวรักษาใจให้ดี นะโดยเฉพาะเนี่ยวันแม่นี่นึกถึงแม่ คุณธรรมของแม่นี่บางที ทำให้เรามีสติได้ เห็นไหมบางคน อยากจะ ทำอะไรที่ผิดพลาด แต่พอนึกถึงหน้าแม่ จิตที่คิดชั่วนั้นมันหยุดเลย นะพอนึกถึงหน้าแม่นี่ เพราะแม่มีบุญคุณมากกว่าจะเลี้ยงลูกให้เติบใหญ่ เป็นผู้เป็นคนหรือว่า มี อาการ32ครบนี่แม่ก็ต้อง ใช้เวลาใช้ทั้งความรักใช้ทั้งแรงกายในการดูแล แต่พอเรานึกถึงบุญคุณข้อนี้ ทำให้เรามีสติขึ้นมา ปัญหาต่างๆก็ ต่อสู้และแก้ไขผ่านไปได้ นะสำคัญก็คือ ให้พระธรรมรักษาท่านก่อน นะพระธรรมนี่สำคัญที่สุดเลย เป็นธรรมโอสถที่รักษาโรคได้ทุกชนิด นะ ยาอื่นที่หมอเขาให้มาบางที มันก็ รักษาไม่ได้บางโรคดื้อยา หรือ โรคบางชนิดนี่ ต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง เนี่ยอย่างคนที่ป่วยโรคจิตเวชนี่ ถ้าเขาไม่รู้ตัวนี่ญาติพี่น้องหรือว่าคนใกล้ชิดก็ต้องพาไปพบแพทย์พบหมอ แล้วก็เมื่อมีอาการกำเริบขึ้นมาควรจะให้ รับประทานหรือกินยาให้ตรงต่อเวลา มันสามารถประคับประคองอาการไว้ได้ แต่ถามว่าจะหายขาดหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล บางคน อาการ ไปถึงขั้นหนักแล้ว ก็ต้องจ่ายไฟฟ้าช็อตก็มี เนี่ย หรือบางคนก็ต้อง บำบัดเป็นกรณีพิเศษ มีแพทย์มีหมอที่ดูแล เป็นพิเศษนะท่านผู้ฟัง ฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยอย่าให้มีความตึงเครียดจนเกินไป ถ้าเราเข้าใจธรรมะในชีวิตของเราจะไม่เครียด แล้วก็เรามองโลกตามความเป็นจริง ถ้าคนที่มองโลกตามความเป็นจริงได้นี่ จะสามารถปรับตัวได้นั่นเองนะ เราสังเกตเลยนะ สัตว์ ตัวโลกทั้งหลายที่มีอยู่ จนถึงยุคของเรายุคปัจจุบันนี้ สัตว์ไหนที่อยู่มาถึงปัจจุบันได้นั้น แสดงว่า สัตว์ชนิดหรือประเภทนั้นรู้จักปรับตัว มีคนเปรียบเทียบไปดีนะว่าไดโนเสาร์ที่มันสูญพันธุ์ ก็บอกว่าไดโนเสาร์มันไม่รู้จักปรับตัว แต่ว่ามนุษย์นี่ รู้จักปรับตัว ในการเอาตัวรอดใช้ชีวิต ให้เข้ากับธรรมชาติให้ได้ นะ แต่ในขณะเดียวกันนี้ เราก็ต้องเข้าใจความจริงของธรรมชาติ นะ ความฉลาดปัญญาของเรานี่เกิดจากการเข้าใจความจริงของธรรมชาติ และความฉลาดของเรามีมาจากไหนได้ มีมาจากการ ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า หรือว่าเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นั่นแหละ เหมือนพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ โยจะปุตตา นมัสสโว บุตรทั้งหลายรวมธิดาด้วยนะ ทั้งบุตรหญิงบุตรชายเลย บุตรผู้ที่จะฟังพ่อแม่นี่เป็นผู้ประเสริฐที่สุด นะ เพราะว่า <coughs> พ่อแม่ทุกคน หวังดีปรารถนาดี อยากให้ลูกได้ดี นะ ถ้าลูกเชื่อฟังในลูกคนนั้นมีแต่ความเจริญอย่างเดียว นะ แล้วก็เมื่อเรารู้ว่าพ่อแม่มีบุญคุณแล้ว ไม่ว่าวันที่ 12 สิงหาวันนี้ หรือว่าวันอื่นๆที่เรานึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ ก็คิดว่าเมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้วนี่ เราสามารถเลี้ยงท่านตอบแทนเมื่อใดก็ทำตอบแทน ช่วยทำกิจของท่าน ดำรงวงศ์สกุลของท่าน ไม่ให้สูญหาย และการประพฤติตนให้เหมาะสม ในการควรรับทรัพย์มรดก เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ทำบุญ อุทิศไปให้ด้วย นะ เนี่ย ถ้าทำได้วันนี้ถือว่า เป็นลูกที่มี ความกตัญญูกตเวที นะทุกคน เอาละ วันนี้เวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ต้องขออนุโมทนา กับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ก็จงรวมเป็นเดชาพลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งไหน ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จ ขอให้ท่านมีชีวิตที่สงบเย็นเป็นประโยชน์ คิดดี พูดดี ทำดี คบคนดี ไปมาสู่สถานที่ดี มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในธรรมตลอดกาล พบกันใหม่อีกครั้งวันพระหน้า เจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม